ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ ก็ส่งเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ The Gladiator นะครับผมก็ตามมาทีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ kill ไป สิบสองได้หนึ่งอดีตอีก สิบสอง ตอนนี้ก็มีเกนจิโร่ critical นะครับ ก็คือบอกเลยว่า แจะเดียวเนี่ย หายทั้งทีมได้ <laughs> นี่แต่ปกติเนี่ยเราจะแบบว่า wind walk แล้วก็คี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 หรือไม่ก็คีอย่างเดียว หรือไม่ก็คีกับ Doom แต่อันนี้ไม่ อ่ะออกคีแค่อันเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไปออกของอย่างอื่นนะครับ ซึ่งอาจจะ work หรือไม่ work ก็ต้องก็ต้องดูเองนะ ยังไง โอ้ยหอยโดนไล่อยู่ครับ ตอนนี้ยังตีไม่ได้ ถอยมาก่อน เจ๊เอาว่ะคือตัวหน้าที่มันตีจะไม่แรงนะครับ จะไปแรงตัวหลังที่โดน spare จาก skill สาม
One of your desserts is being eaten.
นะครับเฮ้ยเนี่ยเนี่ยตีตีเรวานอยนี่ตายเลย ตีไหมตีไหม โอ้โหหนีครับ ไม่ตี เอาแต่ได้ kill ไหนขอดูปั๊บชาอีกทีหนึ่งเออ อ๋อโดนรถม้าลำปางตายเหรอ
One of your desserts is being eaten.
ไงดูไหมดูไหมอ๋อ กดเขียวกดเขียวถึงตีก็ไม่ตายครับ แต่ว่า โดนรถ <laughs> โดนรถม้าตายครับ
You massacred that dessert.
แล้วเพื่อนตายหมดสี่ตัวครับ เหลือกระดีตัวเดียวครับ ตอนนี้วิ่งหนีอยู่ครับ แล้ววาร์ปหนี อ่าโอเครอด อ่ะไฟเรานะครับ มีกระดีนินจา บัตรเชลช็อค แล้วก็ซิเทอร์นะครับ อ่ากระดีบอกมั่วเกิน ฝ่ายตรงข้ามครับ มีผี
One of your desserts is being eaten.
มีเอ เคิร์ดมีบูสแวก มีเรวานอร์ แล้วก็มี อ่า นิมฟอล่า นะฮะ โอเค วอล์กไปหวดผีเจ๊โอ้ย หายสอง ความไปสอง โอ้โห เก็บไปสาม
Yum, yum.
ยังไงเรวานอร์ แล้วบัดโอ้โหยกไม่ทันนะครับ
Like taking candy from a baby.
โอ้โห เป็นไง หวดโคตรแรง อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง ตอนนี้มันสามทุ่มแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าตั้งเวลาปล่อยคลิปไปยัง อ่า ปล่อยแล้วคลิปใหม่ออกแล้ว โอเค สามทุ่มพอดี วันนี้ทำสามทุ่มนะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้ก็ skill ไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วมั้งก็ทุกคนน่าจะแบบ อ่า เข้าใจอย่างดีนะครับ อ่า skill หนึ่งก็คือ วาง วงกลมไว้อ่ะ อ่า พอถึงเวลามันก็จะยกขึ้นนะครับ skill สองก็คือเป็น skill mark นะครับ mark ตัวเอง mark เพื่อนร่วมทีมนะครับ หรือว่า mark ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ เพื่อกดมาจากตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับ อ่าสี่วิจะดึงกลับมาหรือว่ากดดึงเลยก็ได้ skill สามนี่ครับ ทีเด็ด โอ้โห ไอ้เหี้ย หอย ยืนงงดีดงตีน ไม่เห็นนะวะ เออ skill สามก็คือสแปนเองนะครับ อ่า ตัวหลังเนี่ย จะโดน damage จริงใช่ไหมเออ ความเสียหาย กระจายโดยไม่คิดค่าเกราะก็คือ damage จริงนั่นเองนะครับผม ตัวหลัง ulti ก็คือรถมาลำปางนั่นเอง มันออวายเอาซิเทอร์
The Hellborn have chomped a Legion tower.
เนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ต้องมี walk นะ walk แล้วเดินไปตีอะไรเงี้ย เออ มันจะแบบ มันจะคลี มันมันไม่ได้คีจาก item คีนะ มันจะคีจาก wind walk อะ เออไม่ถึงนะครับ หมดเวลาดึงกลับมาก่อน ไม่เป็นไรมา เจ๊โอ้ยบุตแบกหายไปครึ่ง เอาดิ เอาดิ ตายบุตแบกบุตแบกตายแล้วเนี่ย บุตแบก
The Legion devoured a Hellborn tower.
บุตแบกตีคลิป เดินไปตีคลิปเดิน โอ้ยเย้ยหวดผิดองศาปะโถอุตส่าห์เดินไปตีคลิป ถ้าโดนอ่ะตายเลยแน่ ไม่เป็นไรเอาไม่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 ไม่ โอ้โหผีกลับไปได้ครับผม นายเคิร์ดก็กลับไปครับ เหลือบุสแวก ดูสกอร์ตอนนี้นี่กว่าครับยี่สิบแปดนาทีนะครับกระดิคิวไปสิบหกก็คือเยอะสุดฝ่ายตรงข้ามพอๆกันนะครับคนละห้าตัวนะครับสี่ห้าตัว นี่ mark ตัวเองไว้ครับแล้วเดินไปตีเจ๊อ่าแล้วดึงตัวเองกลับ จริงๆถ้าเล่นสายติ๊กก็ต้อง พี เค ป่ะติ๊กแล้วก็บิงไปตีถึงจะทันนะครับถ้าติ๊กไปก็จะเดินไปเนี่ยบางทีแม่งดึงกันมาก่อน เฮ้ยแล้วเหมือนฝ่ายตรงข้ามเอาคองนะครับ กูดาวเท่าไหร่สี่วิ นี่โอ้โห เคคีปยังไหว
Kongor won't be having any more dessert.
เรียบร้อย เก็บของทันด้วยครับกาดิมา เจ๊โอ้โหยังไม่ค่อยเข้า มามา เจ๊โอ้โหหายสอง
Double serving! Like taking candy from taking candy from a baby.
เราอย่างนั้น เลวานอรอจะล้วงอยู่ว่ะ อ่าเดี๋ยวฟาร่าตายครับ
This fight is already
อ้าวเหลือเลวานอตัวเดียวเฉย บัตรบอลโอเค คือตัวเนี้ยมันอยู่สายสเต็งนะ เออเดี๋ยวดูเปิดให้ดูนะครับเผื่อพลาดไม่ใช่อะไร อ่ากาดีนี่อยู่สายสเต็งก็คือบัตรบอลก็เป็นของสเต็งบอกสเต็งเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาโดน damage มันก็จะ อ่ามีชาร์จนะครับก็จะตีเป็น damage จริงเหมือนกัน นี่สามห้าเต็งนะครับ
The Hellborn have chumped a Legion tower.
สามห้าเต็งก็คือได้สามห้า damage ด้วย
A Legion barracks has been eaten.
เฮ้ยโอ้โห นอ ความไปเด
You massacred that dessert.
นี่ หวดไปครับ
A Legion barracks has been eaten.
ไอ้เคิร์ด ถอยก่อนอุ้ยสวนไป อือหือบูทแบกเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวก่อนครับ ulti หมดแล้วใช่ไหม ulti หมดแล้วใช่ไหม ไปแปลงร่าง
It will be done effortlessly.
อือหือ เอาของแก้วอร์ดก่อนนะครับเนี่ยเชียวช็อกมีสอนเชิงบอกว่าเอาของก็
The Hellborn have chomped a Legion tower.
แก้วอร์ดก่อนนะอะไรงี้ ออกมาเป็นดาบแดง เทคนิคศึกษาไว้ <laughs> นี่ นี่ศึกษาศึกษาเหี้ยอะไร ใครเขารู้เอาของต้องวอร์ดวอร์ดนิดนึง เอ้ยวันนี้สายแดงเว้ยบัตรบอลคิริคอล นะฮะแล้วก็ไฟแบน ของแดงไม่แรงได้ไงเนี่ย
Punish the cruel.
ตอนนี้รู้สึกว่าสีแดงไม่มีนะมีสีส้มเอ้ยถุยไม่ใช่ มาแล้วกาดิ กดวินวอล์กมาครับ แล้วขอแจ๊ะหนึ่งนี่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 ไม่มีอะไร <laughs> มันต้องมันจะหวังผลนะมันต้องตีครีปนะครับหวังผลตัวหน้าต้องตีตัวหลังเห็นไหมถ้ามันตีบูทแบกเลยอ่ะไม่ค่อยแรงนะครับ เจ๊อ้าวโอ้โหตายครับเพื่อน โอ้ยเพื่อนไม่เข้ามาช่วยเลยเชลช็อก ตายเลย เมื่อกี้ชาร์จกำลังเยอะเลยนะชาร์จบัตรบอลอ่ะ อ๋อบัตรฝั่งเรา นี่รอเลยครับนิมฟาร่าบัตร แล้ว warp หนี นี่ครับผลัก cancel warp เรียบร้อยโอเคสวยอยู่ skill สามมันนะ damage อ่าความเสียหาย กระจาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่คิดค่าเกราะใช่ไหม ก็สมมุติว่า damage มันสามร้อยเนี่ยก็
The Hellborn have chomped a Legion tower.
คือมันจะ spare สามร้อยใช่ไหม คีก็คูณเข้าไป สมมุติว่ามีชาร์จบัตรบอลเนี่ยบัตรบอล อ่าหนึ่งชาร์จ จะได้เท่าไหร่นะ อ่าจะได้รับ หนึ่งชาร์จทุกสิบเลือดที่เสียไป แต่ละชาร์จจะได้รับหนึ่งความเสียหายจริงถ้าชาร์จเต็มร้อยห้าสิบหมายความว่าก็ได้ได้ร้อยห้าสิบ damage ถูกไหมเออ อัน เนี้ยอยากรู้ว่าร้อยห้าสิบ
It will be done effortlessly.
damage ตรงเนี้ยเนี่ย มันไปบวกกับ spare skill สามมาวะที่เป็น damage จริงอ่ะ ผมว่าก็ต้องเอาไปคิดแต่ทางนั้นอ่ะ ก็คือสมมุติว่า damage มันสามร้อยใช่ไหมมีชาร์จบัตรบอลอีกร้อยห้าสิบกลายเป็นสี่ร้อยห้าสิบ ผมก็ว่านั่นแหละมันก็จะโดน spare อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบถ้วน โดยไม่คิดค่าเกราะ ถ้าคินะครับก็คูณสองเข้าไป แต่บัตรบอลเงื่อนไขก็คือ ต้องโดน damage ก่อนนะฮะ สิบ สิบ เอช พี แล้วก็หนึ่งชาร์จนะครับร้อย เอช พี เท่ากับสิบชาร์จต้องโดน หนึ่งพันห้าร้อย ถึงจะได้ร้อยห้าสิบชาร์จนะครับเลือดต้องโดนไป หนึ่งพันห้าร้อย ถึงจะถึงจะชาร์จเต็ม อือหือเนี่ยหัวตัวนี้หัวตัวหน้าไม่ค่อยแรงในประเด็น ก็เป็นไปได้นะดีแป๊บเดียวเจ็ดสิบหกชาร์จแล้วนะ เจ๊โอ้โห คันๆนี่ครับแป๊บเดียวเต็มแล้วนะแป๊บเดียวเต็มร้อยห้าสิบชาร์จแล้วแล้วก็เลือดมันมากพอที่จะพอโดนชาร์จแล้วยังเหลือเลือดไว้บวกนะ มาแต่ตอนนี้เพื่อนตายไปแล้ว ยกหวด มา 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 นี่ครับมีชาร์จบัตรบอลก็ตีธรรมดาก็แรงอยู่ ทีเดียวเบโอ้โห ตัวแดงแป๊ด
Like taking candy from a baby.
นะครับถ้าชาร์จบัตรบอลเต็มเนี่ยตัวมันจะแดงขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจอเลวานอร์อือตายว่ะ
And a cherry on top.
อ้าวเฮียไปประมาณตายห้า ไม่เป็นไรครับเราได้บาแลกกลางไปก่อน ออกมาเป็นดาบคู่นะครับ มาเกิดมาแล้ว บอกว่าไปล่างนะครับ กดเฮดไป ตอนนี้ก็คิวไปยี่สิบตัวอ่ะช็อกลองมาสิบฝั่งตรงข้ามก็นั่นแหละพอๆกันนะครับห้าหกเจ็ดตัวเรียงกันเลยครับสี่ห้าหกเจ็ดตัว เฮ้ยซิเทอร์บิงไปสกิลหนึ่งอันแน่กด <laughs> กดเขียวก็โดนพิษแรงดิเพื่อน
ถอยไป
ถอยไป อืม กูดาวสี่วีก็แป๊บเดียวนะตีแล้วก็ถอยก่อน ตีแล้วถอยแล้วค่อยเข้าไปตีใหม่อะไรอย่างงี้ นะฮะโอเคตอนนี้ออด้านล่างเลยครับบัตรกำลังมา บัตรมาหน่อยเร็ว แจ๊อ่าสแปรไม่ถึง
ระวัง
เอาไง เสียช็อกไปเปิด อ่าติ๊กตัวเองไว้ครับโอ้ยไม่ใช่ติ๊กตัวเอง <laughs> ติ๊กนินจาให้นินจาเอาไปลดแล่นก่อนนะ ติ๊กนินจาแล้วก็ให้นินจาบิงไปตีตอดตอดอ่าแล้วมีรีเจน เฮ้ยนี่ขี่มาแล้ว เจ๊โอ้ยหายไปครึ่งครับผมแม่เคิร์ด จุกๆอยู่ เทช็อกไว้ไหนเพื่อน นินจาต้องต้องตอดพร้อมคีปนะครับคีปตีเออนินจาต้องดึงเชือกตอด อ่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น เออต้องค่อยๆหลอย นินจาต้องตีนินจาต้องดึงเชือกแล้วตี โอ้ยนินจาเอาฟอร์ดวูฟเลยเว้ย ปล่อยหมาไปกัด เออตีไปดินินจาเฮ้ยชิบหายแล้วไม่เห็นเหรอเพื่อนเฮ้ยมึงไม่เห็นกันเหรอ <laughs> โอ้ยโดนครับผมโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วเจ๊โอ้โหโดนตัวเดียวโดนตัวเดียวว่ะถอยก่อนถอยก่อนรออีกทีนึงอ่ามากูดาวแล้วครับแล้วเจ๊อุ้ย หายสี่ไอ้เหี้ยตายหมดโอ้ ตีเทอร์ได้ตัวหนึ่งโอ้
Hellborn have chumped a Legion tower.
แต่ต้องจังหวะนี้ต้องขอไฟแล้วชมภาพช้าอีกครั้งนะครับผม ไหน อ่านี่ครับตีทีแรกก็คือ ทีแรกคือคันๆนะครับอ่าตีมาพอดี นี่ฮะทีแรกคันๆนี่ครับอยู่ห้าตัวโอ้ยนี่แอคเคิร์ดเลือดเต็มๆอยู่นะ ดูครับหวดเลวานอตายหมดโอ้โห ไอ้เหี้ยเลือดเต็มหลายตัวนะเกือบเต็มอ่ะ
Yum, yum.
ซีเทอร์ไม่ได้คิวตัวหนึ่งเฉยครับ ผม
Candy from a baby.
และชาร์จบัตรบอลก็กำลังมี
Have chumped a Legion tower.
โอ้โหทีเดียว ทีเดียวแตกห้าครับผม แต่ไม่ได้อันนายเพราะซีเทอร์ได้ตัวหนึ่ง
A Legion barracks has been eaten.
แต่ก็ คือ มันแบบยังไงวะ
A Legion barracks has been eaten.
อาจจะ damage เหลือนิดนึงแล้วซีเทอร์ติดพิษตายอะไรเงี้ย เข้ามัวศึกษาไว้ นี่ไอเชลช็อกไอชิพาย อ๋อออกเป็นเอ่ออะไรนี่ อ่ะ ออกปลดอาวุธเหรออ๋อ ออกหอกไอจีกับปลดอาวุธมานะครับผม ก็ตามสถานการณ์นะ ปกติเราเล่นจะแบบดันด้นคิอย่างเดียวเลยนะใช่ไหม กะแบบอยากตีทีเดียวตาย แต่อันนี้ก็ออกของทั่วไปได้นะ อ่าปลดอาวุธเอาไหมแก้ทางไอ้เรียวนอหน่อยนี่ อ่าถ้าตีถูกจังหวะนะครับดวงดีก็ก็ก็ได้อยู่ damage ก็สามร้อยหกสิบสองนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ พอชาร์จบัตรบอลตัวแดงๆนี่หวดเจ็บดีจังเลย ต้องให้แทงรอ skill ก่อนหนึ่งสามสี่คอยเข้าตามนี่ มีบอกว่าให้แข็งให้แทงเข้าก่อนอ๋อ ตัวหนึ่งตัวสามตัวสี่คอยเข้าอ่ะ เดี๋ยวเค ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโครส อ่าตอนนี้ก็เหลืออีกบาร์เดียวครับผม กดไปยี่สิบสี่ตัวนะ
No mercy upon the wicked.
คล่องนี่จ้าบอกคอง ฝั่งตรงข้ามก็แบบแย่งๆมา ตอนนี้ก็เลือด สามพันห้าร้อย ถือว่าเยอะนะ สามพันห้าร้อย เลือดเยอะเลย นะฮะ damage หกร้อยกว่าสวยงาม ตัวนี้ถามว่าจำเป็นต้องตีไวไหมไม่จำเป็นเพราะว่ามัน อาศัย skill สามสเปรย์อยู่แล้ว ตีถอยตีถอยอยู่แล้วนะครับไม่ได้ตียาวๆก็ไม่จำเป็นตัวนี้ไม่จำเป็นต้องตีไวนะครับขอแค่แรงพอ ตีแรงมันใช้ได้ เฮ้ยอ้าวโอ้โหแม่งลงมาหมดอีกแล้ว เข้าไม่ศึกษาอีกแล้วเข้าไม่ศึกษาเข้าไม่ศึกษาวืดเฮ้ยวืดครับผมตีใครไม่รู้เดี๋ยวดังฟืดดังวืดโอ้โหไม่เข้าโดนเออมีปลดอาวุธสวยแม่งออกของชาลาดมาพอดี โอ้โหไม่งั้นตายครับออกปลดอาวุธมาพอดีแต่ว่าเพื่อนตาย ก็ เอาให้มัน mark ตัวเองแล้วก็ว้าวกลับบ้านไปเติมเลือดนิดนึงอ้าวโดนรถมาลำปางอยู่กระดี่มาเจ๊ไม่ตายซ้ำอีกทีนึง เหลือแค่ตัวเดียวครับผม
Taking candy from a baby.
ก็ตายกันไปเยอะนะ อ่าทางนี้เหลือสองทางนู้นเหลือหนึ่ง
เข้าปะทะตรงนี้
ไปเลยไปเลยไม่ต้องเอาของแล้ว อ๋อนี่มันก็วอนไงเออเชชอบอกว่าเอาของให้วอนหน่อยศึกษา ไว้
Justice doesn't sleep.
ไม่เห็นวอร์ดว่าตรงเนี้ยมึงก็ไม่วอร์ดไอ้ห่า ตัวเองก็ไม่วอร์ด อันนี้จะใช้คาถาฟ้าไหม กระดี่ยังใช้คาถาฟ้าไม่ได้ครับนินจาก็ยังไม่ได้
I go with haste.
มีบัตร กับเชลช็อคใช้ได้ ให้บัตรก็ดีนะครับ
Challenge accepted.
เบิร์นหมู หรือจะเชลช็อคอ่าให้หอยให้หอย อ่าเดลูน double พอดี รีบลอยเลยครับนินจาดึงต้นไม้ มา stun แต่พลาด
Justice doesn't sleep.
เอาโอ้โหเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีโอ้โหเอาชิบหายเอ้ย นิฟอร่าลงมาว่ะโอ้โหไม่เห็นนะครับ นินจารอดไหมเนี่ย อันนินจารอดอยู่ เหลืออีกบาร์หนึ่งครับยังปิดเกมไม่ได้นะตอนนี้มีเงินสี่พัน จากสองสี่เป็นสามสี่หรือเปล่า ของเดินไปไหนเนี่ย ลืมดูว่ามันเกิดเออ บางทีไอ้ ulti นิวฟาร่าเราจะเห็น เห็น เอฟเฟกต์ของ skill ใช่ไหมว่ามันกำลังจะมาแต่บางทีมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้สังเกตโดนบังอะไรเงี้ย เมื่อกี้ยังไม่ทันเห็นเลยนะเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นนะ อ่าผ่าน ulti เลวานอร์ไปครับ ก็ไม่เป็นไรให้แมงมาเยอะ เฮ้ยมันมามันมาคลองแล้ว ยังไง เรียบร้อยฮะบูสแวก ได้ของครับ แล้วเลวานอร์เก็บ
ระวัง
นินจาต้องไม่ลอยแล้วเจ้า ออกคิติคอลด้วยเพื่อน
Will be done effortlessly.
นี่ปล่อยหมาไปกัดก่อน อ่ะแกดีตอนนี้เกินมาแล้วนะครับ ผม
I am the guardian of the meek and punisher of the wicked.
น่าจะ เก็บเงินไว้ buyback ก่อน
Justice doesn't sleep.
นี่เออ ซีเทอร์ปักงูไว้
No mercy upon the wicked.
เจ๊อ๋อ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเอ้ยรถมาลำปางมาแล้ว บึบโดนหมดแล้วเจ๊โอ้โห ไม่แรงเลยว่ะ
Devoured a Hellborn tower.
แบบไม่ขี้ไม่คละเลยเหรอ อ่ะไม่ไม่คงไม่ขี้เลย นี่ครับปลดอาวุธเลวานอร์ช่วยเพื่อน จึ๊กอ่าเชช็อกได้สองครับ เรียบร้อยครับหวด อุ้ยโดน <laughs> บัตรผักครับผมตาย แล้วไปไหน อ่าเลวานอร์ซื้อเกิดมาครับสู้กับนินจา นินจาดึงเชือกหนีออกมานี่ และตีสู้หรือเปล่าครับนินจา
No mercy upon the wicked.
เอานินจานินจาอุ้ยบิงออกมาครับเกือบโดน
With haste.
เดี๋ยวนอนตามต่อว่ะ ไปปิดเกมครับฝ่ายตรงข้ามตายสี่ครับผม อ่าน่าจะเรียบร้อยครับ บัตรมารอดักแล้ว
The Hellborn have
แอกคือซื้อเกิด
Legion Tower.
ตีบ้านเลย โอ้โห ตายไหมแอคเคิร์ดแอคเคิร์ดอ้าวนิมฟาร่า ตีลงมาครับแม่งตันโดนทุกตัวเลยนะ เล่น carry อย่าหิวแท้งนี่ เชียวช็อกบอกนะครับว่าเล่น carry อย่าหิวแท้ง
Barracks has been
เป็นกุศโลบายทุกคน ก็คือแบบว่า แบบทักขิงให้ฝั่งตรงข้ามหมั่นไส้เราอะพอหมั่นไส้ปุ๊บมันก็จะมาลุมแต่เราแล้วแล้วแต่เราอะไรเงี้ยแล้วก็เราเป็นแท้งไง เออถ้าฝั่งตรงข้ามอยากลุมเราก็ตายอะไรเงี้ย เป็นกุศโลบาย มาขอมุมสวยๆหน่อยดิ โอ้ยจบก่อนนะครับผม
Mercy upon the wicked.
ออกเป็นดาบสามสีนะครับก็ฟูแล้วสามสีบัตรบอลคิติคอลเกจโร่นะครับแล้วปลดอาวุธนะ ก็ถือว่าออกของตามสถานการณ์กันไปนะครับ จะเรวานอตีสู้ไม่ได้ก็ปลดอาวุธไปก่อน
The Hellborn have
ก็น่าจะเรียบร้อยนี้ครับผม จบไปที่ยี่สิบเจ็ดตัว ตายสี่อ่ะไปที่ยี่สิบสอง ไปไหนอันตีไปไหนอันตีไปไหน <laughs> โอเคครับจบเกมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย